โอมชานติ วันนี้วันที่ 13 เดือนมิถุนายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกดวงญาณคือผู้แสดงในการละเล่นอันไม่มีขีดจำกัดนี้ บ้านแห่งความเงียบที่อ่อนหวานนี้นั้น เป็นสถานที่อยู่อาศัยของลูกที่ลูกเดี๋ยวนี้จะต้องกลับไป คำถามคำพูดอะไรไม่สามารถออกมาจากปากของผู้ที่เข้าใจละครนี้อย่างแม่นยำ คำตอบ มันจะดีกว่าถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น นี่ก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ผู้ที่เข้าใจละครนี้แล้วจะไม่พูดคำพูดเช่นนั้น ลูกลูกรู้ว่าละครนั้นเคลื่อนคานไปเหมือนกับตัวหมัดอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ อะไรก็ตามเกิดขึ้นมันถูกกำหนดไว้ตายตัวในละคร ไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลถึง สาระของคุณธรรมจุดแรก พ่อได้ให้อาณาจักรใหม่ของโลกเช่นนั้นที่ไม่มีใครสามารถฉกชิงมันไปจากเราได้ จงกระโดดโลดเต้นอย่างต่อเนื่องด้วยความสนุกสนานร่าเริงและร่ายรำอยู่ในความสุขนี้ จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นลูกปัดของลูกประคำแห่งชัยชนะ ให้ตายในความตายที่มีชีวิตและอยู่อย่างตายกับโลกเก่านี้ ให้บาปของลูกปลดเปลื้องไปโดยการมีการจดจำพ่อ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่เติมเต็มความปรารถนาที่บริสุทธิ์ของทุกๆคน ด้วยสภาพที่เต็มไปด้วยพลังของลูก ดวงญาณผู้ที่มาทีหลังนั้นจะอยู่อย่างพึงพอใจที่ได้รับเพียงแค่เล็กน้อย เพราะบทบาทของเขานั้นคือการเอาเพียงแค่เมล็ดเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ดวงญาณเช่นนั้นจะได้รับผลในความรู้สึกที่เลื่อมใสศรัทธาของพวกเขา และเพื่อที่จะไม่มีใครถูกตัดสิทธิ์จากมัน ตัวลูกเองเดี๋ยวนี้จะต้องสะสมพลังทั้งหมด เมื่อลูกนั้นคงอยู่อย่างมั่นคงอยู่ในสภาพเต็มๆและเต็มไปด้วยพลังของลูก ในการเป็นผู้บริจาคที่ยิ่งใหญ่แล้ว ลูกก็จะสามารถพาดวงญาณต่างๆขึ้นไปเหนือได้ด้วยความร่วมมือในสายตาของลูก บนพื้นฐานของการศึกษาของลูกในการที่จะให้การบริจาคอันใหญ่ยิ่ง และโดยการเปิดสวิตช์ความปรารถนาดีของลูก คติพจน์ ให้ทำตามกฎระเบียบพระเจ้าอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ แล้วลูกนั้นก็จะกลับมาเป็นผู้ที่สูงส่งที่สุดผู้ที่ทำตามกฎระเบียบสูงสุดได้ อัจฉะโอมชานติ